ไอ้นิ้วสูเลยสู
เบ้ยบางทีมงานอันพ่นยา เอ้า จะไปเที่ยวทะเลจ้ะ พูดนะเบิ้งมือเลยปะนะพูดเบิ้งแย่แวว อันสองทีมงานเนี่ยนี่มาร่วมตัวกัน ผู้ได้พอทักทายได้ได้จ้า แต่หามเอาตอหม้อมาจับ เอาเข้าไปต่อกันไม่ขึ้นรถก่อน อันยัง ย่านจะสู่อะไรเด้อ สู่สู่อะไรมันกับเมื่อย ถึงแล้วนะคะ ถึงทะเลจ้าตะหักอันยังยายบอย มา
อุ้ยอยากออก YouTube
เออันนี้ทีมงานพ่นยาค่ะวันนี้เขามาให้เที่ยวยายบอยเป็นหมอ เบิ้งแว่นนะสูหมอเยี่ยม หมอดำค่ะ
หมอนี่คือหมออยู่นี่ คือหมออยู่
อันนี้บอมอยอันนี้หมอไก่
มันเป็นหมอฟันเหรอ
อ๋อมาและจ้า เป็นไอ้คือมันว่าเห็นมันว่ามีหมองนางพอไง จ้าจะไปจ้าจะเขาสิพาไปคืนยังบุหลักหาเมาอะไรค่ะว่าบรุเรือง อันนี้หมอหน้ากับว่าบรุเรืองผัวกับไปตายเสียบัว คุณ จ้าเดี๋ยวไปเดี๋ยว มาวุ่นวายค่ะ อันยาวเบรกจ้า ไล่สาระเนาะ อันยัง อันนี้ อันยัง โอป้าโอซามือ <laughs> อันยัง อันยังอันนี้หีไม้ อันยัง อันยังใช่จะเงียบพุ่นไปวนจะคาเด็กใหม่ไปล่อลีสู่กับเราครู โอ้สุกเมื่อยละสัว เมื่อยบ้าจ้า
เพราะก่อนที่กูจะปันแห้งหลาย
ยายบอยเหนื่อยไหม
บ่เมื่อยดอก
เป็นอย่างบ่ปันนะสูบ่ปันซอยมัว โอ้สูยายบอยกินเปียบมูเด้อ
ค่อยๆก่อน
พี่ตูสนุกไหมคะ จะเอาไปลง YouTube ตอนนี้เรามาทะเลที่ไหนนี่ยายบอยไม่รู้จักใช่ไหม เขาบอกว่าอะไรข้างอะไรนะ พี่ตู ทะเลอะไรเขาบอกน่ะ โอ้ย
ถ่ายวิดีโอนะคะ ถ่ายวิดีโอค่ะ
หนูให้ดูเขาหนูให้ดูหนูให้เขาดูขาขาวป้ายายบอยขาขาวแต่ในกล่องแบบว่าแบบว่าหน้าโยเยมากเลยอ่ะ ห้องรถครับ โอ้ยมัวอะไรจ้า เธอ ก็ต้องเราไปถ่ายรูปจริงๆที่ฉันบอกน่ะ แม่นบอ มันแม่นดี ว้าวบัวไล บัวไลหันหน้ามาหน่อยพี่ตู้ มัวอะไรจ้า เธอถ่ายถ่ายถ่ายภาพนิ่งแน่ แบบว่าเราถ่ายวิดีโอน่ะ
ก็ถ่ายวิดีโออย่างนี้ไง นี่ก็ปั่นนะคะสี่คน ปั่นสี่คน
อ้าวยายบอยหันยังฉันถ่ายกล้องหลังเธอหันหน้ามา
เราเร็วไปไหม หาเราช้าๆหน่อยสิ อย่าขั้นหลัง บาลีมา
กำเบียง
บาลีมา
อันนี้ อยู่ไกลมากเพราะข้างหลังน่ะ
อีลัว เราไม่ค่อยไม่ไม่ไม่หยุดแล้วนะ
อ้าวตาวันนี้ บัวลาย พี่ตู อย่าสู่เลยเด้อ ไอ้ลิ้วสู่เลยสู่ มั่วอะไรจ้า โอ้ยเมาอะไรพี่น้องเอ้ย มาเอากันนี่บ่มีคนนี่มีแต่ผี <laughs> เออมีแต่ผีเนาะ ผีรุ่นนี้บ่มีปากกาเอามันบ่เลี้ยว เอาเธอนี่ได้มองเที่ยวยายบอยอ่านดูนี่อีหยังนี่ หมู่บ้านฝรั่งเศสน้ำตกทานทองทานทิพย์
มูลือ
เออหูอยู่บ่งามดอกพ่อใหญ่ โอ้ยงามเลยจ้าโอ้ย แตกสวดสวดคือมา วี เอฟ หก เอฟ สิบเจ็ด แปดนี่ กูเงินอะไรไม่แต่ บ่มีเงินซื้อหรอกยาย
เราบอกเราเราเธอมาพี่ก่อน
เออไปน้ำพะยังอ่ะ
ฟาดหมวงงามงาม ยายสีชมพูเลยนะยาย
ไป
จัน ยายเหลี่ยม
ตัวไหน
ริวบ่ต้องแว
ใบเนี้ยใบสี
บออย่าไปซื้อมัน <laughs>
เราเอามาจับบางจักบาทแน่มาเสร็จ
บอบ่มีเงินหรอกยายเอ้ย เบิ้งว้าเบิ้ง
วีมีนกเป็ด
จูงแม่กับจูงเมีย มาแต่ใส่จ้า อันอันเดียว อันนี้วีซ่าอีหยังจ้า
อันนี้วีซ่า เอฟ หก จ้า
อันนี้วีซ่ายังไงน่ะฮักแจ้งบ่อย่าบ่อย
อันนี้ฮักแจ้งเด้อ
บ่ไล่วีซ่า
บีแลนด์จ้ะ
วีแลนพี่ตัว
เอฟ เก้า
ปาดเอฟเก้าสูเกตัวหังคากมู
พี่ตู่เนี่ยอันวีซ่าเนี่ยฝรั่ง
พาดสูงงามเด้อเรื่องมองนี่ ถอดเกือบลงไปทำไมเข้าให้ไปอยู่นี่
เรียบร้อยผ้าขึ้น
ปาด เธอห้าขึ้นไปก่อนแล้วเขาลงมา
กับมิดหลาย
เนมเซ่แท้ พุนอาจ้าจาก จากหมู่บ้านประวัติศาสตร์เนี่ยสถานวิดีโออยู่บ่สามารถถ่ายคลิปให้ผู้ใดบ่ถ่ายอิหยังให้ใส่บรรลุอยู่ โอ้ยอย่าบ่อยงามหลายมุมนี่ก็กล้องมันอันแบบว่าแสงมันเต็ม ขอถ่ายน้ำในสัว
พี่มุมทางนี้สวยแบบปากยางแห้งเลย
มุมทางไหนดอก
มุมทางไหนเอาเอา
พูดนะเบิ้งใส่จะงี้มีหรือวะ ปานงามเลยจ้า ถ่ายรูปอยู่ด้วยค่ะตาทักว่าแม่ นางลงทางรูมหันเจ้า นางลง
ไอ้ทัก คุณนาย
จ้ามาตาฝรั่งเศสจ้าเขาก็มาหอดเกาหลีมาเที่ยว คำจำมีดา
คือถ่ายง่ายฮะ
โอ้ทะเลเกาหลีจ้ามาหอดเลยจ้า พากันบินมาตาฝรั่งเศส <laughs> อันนี้
นี่อยากไปเมืองไหน
อีกออีกอพูดนะ
ขึ้นขั้นบ่
อีกอ
อันนี้สิว่าหัวเขาเจ็บ เธอนี่แม่ฉันจะไปทางข้างเลยแม่
โมลา
นี่ไงป้ายมันก็มี
แว
ก็จะไปถ่ายโขดหิน
อีกออีกออีกอ อันนี้ ขึ้นไปเนี่ยอันนี้
เธอฉันอยากไปทางข้าง
เอาบางที่เขาก็ต้องมีสร้อยให้เลือกดิ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะเจตู
มันเสียเวลา
มีมันต้องมีทางลงครับพูดละพี่ตู
ไปไปทะเลเลยไป เออ
โอ้ยฝุ่นนกเป็ดฝุ่นเป็ดทุบหัวมัน โอ้ยงามแล้วจ้าจากวัดผีวัดปอบมันยังบู โอ้ยอันนี้ไม่มีค่ะ มีแต่โขดหินเข้าไปไม่ได้ ต้องขึ้นข้างบนพี่ตู
ลงไปลงไปนะมันเป็นโขดหินนี่ไง
ไปไหม นี่
ลงไปเนี่ย
มันเป็นหาด มันเป็นหาดก็ลงไป
เออ
เออ ก็ลงไปสิ
มันสูดได้แค่นี้ มันมีกำแพงกั้น เขาไม่ให้ลง
ก็ถ่ายโขดหินสิ
นั่นน่ะ เห็นไหมมันลงไม่ได้
โขดหินก็ถ่ายโขด
โอ้ยถ้าขึ้นไปน่ะ มันอ้อมลงได้ เห็นไหม โอ้ยห้าขึ้นไปนี่ก็ได้ โอ้ยงามเลยจ้า พี่ตูมาไปท้ายพี่ พี่ตูพี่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  พี่มันมี มันมีมันมีจุดถ่ายรูปอยู่เขาบอกป้ายอยู่มาพี่อิลวา ป้างามเลยจ้า ไม่ พี่ตูพี่จูดพี่ ถ่ายวิดีโออยู่ โอ้ยงามเลยเด้อ ขอถ่ายได้ไหมจ้า
หนึ่งสองสาม กดตัวอย่างเดียว ว่าท่านน้ำเขาดอกอันนี้จักไปใส่ไม้ใส่
มา โอป้ากะรออะไรสัว โอ้ยงามเลยพี่น้องเขาบอกว่าคันสิตายโทรหาอินอินคู่วะสัน โอ้ยพี่ตู่พี่เห็นไหม มาได้จ้า วิวสวยมากเลยค่ะโอ้ยเลิศมากค่ะ
บอย บอยหนึ่งภาค บอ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 
งามเลยจ้าคุณนะเบิง
สุดแล้ว
ขอบคุณหลายๆเลยจ้า
ตัวนี้สวยนะ
จะขึ้นไปข้างบนนะคะ
사장님 힘들어는 버스 있어요.
เร็วๆขึ้นมาวันนี้ เมื่อได้สร้างเขาก็ขึ้นมาฮอด งามเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหม
เธอมาพี่เธอบ่ไล่ พูนน่ะ ตามเอื้อยเสียฟ้าไปพูน
มามาไปที่ไทยกันนะ
โอ้ยมามุมนี่เด้อเขาบอก พี่ตัว
ได้ยิน ได้ยินตอนโดด
แต่บอกบอกแล้ว มันนี่ก็สวยอุ้ยงามงาม
เออบ่ได้อ่ะ โอ้ยงาม พี่มุมมุมพี่ไปน้ำห้าวน้ำเฮือมันไป
ร้านมุ้งนี่คืองามค่ะหนู
เออมุมนี่สวย
สวยแถบเลยนี่มุ้งนี่
โอ้ยงามเด้อ
งามค่ะ
ทะเลเกาหลีค่ะ เออแมน อันนี้เรือรบนี่เรือทหารด้วยเนี่ย พี่ตูมาแม่ เห็นบอลเรือรบพุ่น ขึ้นไปอีกพุ่น จ้าโอ้โหขึ้นมาทะเลเกาหลีค่ะ โอ้โรงแรมสปะเซานอน ฮะ โอ้ยอันนี้ยังเนี่ย โอป้าเฮ็ดหยัง พุ่นผู้ชายรออะไรชัว ไปหาผู้ชายก่อน โอ้งามแล้วเด้อ
น้ำมาเลย
เออ ฟูงามเลยจัวอุ้ยผู้ชายรออะไรเด้อบุเรียว
อันนั้นเขาเขากล่องเขา
เขากล้องไงพุ่นเบิ่งโอ้งามไปเดินนอนแต่ทางเนาะอย่าบอกงามงามเขากล้องแน่ยองโอ้อันนี้วิดีโอไปลง YouTube กิมโตโร่ซาจังงี้บรรยากาศจ้าโอ้สวยงามค่ะ ทะเลเกาหลีเอาสิไปแล้วเด้อสิไปเที่ยวกับหมูเลยบายบายฝากซองเนี่ยเอาเธอ
ฮะ
ฝากแน่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า
ช่อง
ช่องอีสานบ้านอุดร
บายบาย
บ๊ายบาย
อันนี้คือทะเล
ยอง
อันยองเร็ว
อันยอง
บายบาย ฝากซ่องให้แน่ออนนี่
ช่องกระสวยอันอันอันกอบคนอุดรนะจ้า
ยายกายฝากซองแน่
ชอบกดตะไคร้
ฮะ
ฝากซองให้แน่
อันอย่าลืมอันติดตามส้มอัน อันอีสานบ้านอุดรเด้อจ้าเด้อ
จ้า มาหอดยอดเขาเอเวอเรสต์บายบาย อันยอง
อันยอง
จ้า มาแล้วจ้าเท้าแก่บอกว่าอย่าขี้ยังขี้เลย ให้การดไปเลยค่ะ เออเท้าแก่บอกว่าขึ้นขึ้นเลยเป็นบอเลี้ยวพูดนะเบิ้งให้การดเลยจ้ารู้จะหาแสนวอน เก๋ๆโอ้ย พี่ตู่เขาเอิญเยี่ยงก่อนเนี่ย พี่ตัวใกล้กับบ่ตอบชัวคอยสิชุกจะลงหาเด้อสวยแล้วจ้าขึ้นไปห้อยจะเอาให้เบิ้งถ่ายวิดีโอได้นี่ ขึ้นมาถึงแล้วค่ะ ขึ้นมาถึงแล้วจ้าสวยมากอ๋อกูประทายมึงดอกอีหาเมื่อปิดหนาสันดาน <laughs> สวยมากเลยค่ะ โอ้พี่ตัวโอ้ยสวยมากเลยค่ะ ใครไม่ขึ้นมาเสียใจนะคะฉันรักเขาเธอ
ถ่ายบ่สิถ่ายให้
เธอถ่ายสารน้ำแน่
คืมแล้วมันมืด
ถ่ายแน่
ให้นะ
กูทำเข้าไปหลอกคุณแน่
โอ้ยฉันจะเงียบ
ก็ไปก็สิย่างไปอยู่
ถ่ายให้น้ำแน่จ้าขอเวลาถ่ายรูปแล้ววิวแบบว่า โอ้ยยังเลิศเลย ขอเวลาแป๊บนึงนะคะ
มึงบอกกูตั้งตั้ง
บรรยากาศคือเลิศมากค่ะ บรรยากาศปังปุระเยมไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นกระจกยายอย่าไปกลัวสิไปยายเนี่ยมันเป็นกระจกเนาะแต่หากเนาะพูนอุ้ย안녕하세요โอ้ยโอ้ชัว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 อันนี้ อ๋องามเลยสัว ทะเล โอ้ยยังปังเลยค่ะ อาจ้าจะขอเวลาไปถ่ายรูปเดี๋ยว bye bye อันยองแน่ อันยอง bye bye วิวอย่างสวยเลยค่ะ โอ้ย เมืองเกาหลีจ้า สวยๆค่ะ bye bye